เผยนาทีเพชรกรุณพลเผชิญหน้าน็อตวรฤทธิ์ครั้งแรกกลางรายการหลังซัดเดือดไม่ไว้หน้า จากกรณีที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่แฟนคลับต่างจับตามองเมื่อคู่เพื่อนซี้อย่างน็อตวรฤทธิ์และเพชรกรุณพลเปิดศึกเถียงเดือดกลางโซเชียลปมเรื่องวัคซีนโควิด -19 หลังหนุ่มเพชรเข้าไปโต้แย้งข้อมูลที่น็อตแชร์เรื่องวัคซีนมาจากเพจเพจหนึ่ง ล่าสุดทั้งสองหนุ่มได้ออกมาเคลียร์ใจกันกลางรายการแฉซึ่งพิธีกรมดดำถามทั้งคู่ว่าตีกันชุดใหญ่เกิดอะไรขึ้นวันนี้โดยเพชรเปิดเผยว่าปกติผมกับน็อตคุยกันเรื่องการเมืองในกลุ่มไลน์มีพี่ลิงพี่เอ็มกิฟทีนแลกเปลี่ยนกันอยู่รู้จักกันมา 20 ปีแล้วคุยประสาผู้ชายมีคำหยาบขึ้นมึงขึ้นกูแต่ไม่มีอารมณ์เก็บมาทำร้ายกันสรุปตีกันไหมเพชรจริงๆผมกับน็อตและกลุ่มเพื่อนจะคุยกันเรื่องการเมืองของกลุ่มไลน์ด้วยความที่รู้จักกันมาเป็นหลายสิบปีแล้วเวลาคุยกันมันก็มีเหมือนผู้ชายใช้คำหยาบกันขึ้นมึงขึ้นกูแต่เราไม่เคยเอาอารมณ์ มาทำร้ายกันน็อตคุยกันทุกเรื่องแลกเปลี่ยนความคิดกันบ่อย สิ่งที่คุยกันไม่ใช่เรื่องการเมืองสิ่งที่คุยกันคือนำเสนอเรื่องวัคซีนน็อตใช่ๆหลักๆคือผมได้ไปอ่านจากคนอื่นและผมจะโพสต์เพื่อเก็บไว้อ่านเพราะมันยาวต้องใช้เวลาอ่านผมก็รอและเพชรมันอ่านก่อนก็เลยเขียนด้วยความที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันอยู่แล้วผมก็ยังไม่ได้อ่านของมันเต็มหรอกก็เลยเรื่องของมึงเท่านั้นแหละมันคือเพื่อนคุยกันเพชรด้วยความที่มันเป็นตัวอักษรที่ไม่สามารถที่จะสื่ออารมณ์ได้ว่าแต่ละคนมีความรู้สึกอย่างไรในคำพูดนั้นและมันก็เป็นคำพูดที่คุยกันแบบมีคำหยาบขึ้นมึงกูและมีคำว่าเสือกซึ่งเพื่อนผู้ชายคุยกันมันเป็นเรื่องปกติแต่พอคนไม่รู้จักเรารู้จักเราดีแค่ไหนสนิทกันแค่ไหนใช้คำพูดยังไงมันไม่ผิดหรอกที่คนจะตีความหมายและสื่อไปทางนั้นและมันก็เป็นกระแสที่คนมีความกังวลเกี่ยวกับวัคซีนเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บครั้งนี้ด้วย